สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ ตัดคู่มาแล้วได้ ล่างสิบห้าคู่ จาก ปักหลักสิบปักหลักหน่วย ชุดละห้าตัวจับคู่ได้ยี่สิบห้าคู่ งวดที่แล้วก็เข้านะสามสอง วันนี้ก็ ยี่สิบห้าชุดก็ตัด ด้วยแต้ม เหลือสิบห้าชุดครับ และคลิปต่อไปนี้ก็เป็นเลขเคลียร์ล่าง เลขเคลียร์ล่างคือเลข ชัดเจนเลขที่มา อย่างน้อยหนึ่งตัว เพื่อที่จะมาดึงจากสิบห้าชุดนั้น ให้เหลือ น้อยชุดที่สุด จะเหลือสักกี่ชุดเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูสถิติของเลขเคลียร์ล่างนี่ครับ งวดที่หนึ่ง สามเก้าศูนย์ออกแปดเก้า งวดที่สอง เด่นล่างสี่ศูนย์หนึ่งออกหกหนึ่ง อาจารย์ทำคลิปพวกนี้มาเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับสมาชิกที่หลุดออกจากห้อง วี ไอ พี ไม่มีเงินสมัครต่อนะครับ ก็มาดูตรงนี้แทน จะทำให้เหลือน้อยชุดครับ สำหรับงวดนี้ เมื่อต่อไปก็ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ครับ งวดที่สี่ สามเก้าศูนย์ออกสี่สาม ทั้งนี้ทั้งนั้นสูตรนี้ ถ้าไม่หลุดมันก็จะเหลือ น้อยชุดนะครับแต่ถ้ามันหลุด ก็ สิบห้าชุดนั่นก็เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้น พิจารณาให้ดี ก่อนที่จะเชื่อและนำไปใช้นะครับ นี่ออกเจ็ดเก้านะครับ มาเก้า งวดที่หก สองแปดเก้า ออกเจ็ดแปด งวดที่เจ็ดเด่นสี่ศูนย์หนึ่ง ออกเก้าศูนย์มาศูนย์นะ งวดที่แปด เด่นสองแปดเก้า หวยออกเจ็ดเก้ามาเก้า งวดที่เก้าเด่นหนึ่งเจ็ดแปด หวยออกหนึ่งเจ็ด มาสองตัวนะครับ งวดที่สิบ เด่นศูนย์หกเจ็ด หวยออกหกศูนย์ ก่อนมา สองตัวเล่นง่ายนะครับ งวดที่สิบเอ็ดเด่นล่างสี่ศูนย์หนึ่ง ออกสี่สอง มาสี่ครับติดสี่หนึ่งตัว งวดที่สิบสองเด่นล่างสามเก้าศูนย์หวยออก สามหนึ่ง เห็นไหมครับเลขเคล่างแม่น ติดสาม งวดที่สิบสามเด่นสองแปดเก้า หวยออกแปดเก้า มาสองตัว งวดที่สิบสี่สี่ศูนย์หนึ่ง เลขเคลียร์เลขเด่นล่างนะ หวยออกสองหนึ่ง มาหนึ่ง งวดที่สิบห้าเด่นล่างศูนย์หกเจ็ด เลขออกสี่หก มาหก งวดที่สิบหกเด่นห้าหนึ่งสอง เลขออกสองแปด มาสองครับ แม่นไหมครับ งวดที่สิบเจ็ดเด่นสี่ศูนย์หนึ่ง หวยออกเก้าสี่ มาสี่ งวดที่สิบแปด เลขเด่นสามเก้าศูนย์ หวยออกสามเจ็ดอ่ามีสามถูกต้องนะครับ งวดที่สิบหก เลขเด่นล่างมีสามมีเก้ามีศูนย์ หวยออกห้าเก้า อ่ามีเก้านะครับ แม่นมาก ยี่สิบเด่นศูนย์หกเจ็ด หวยออก ศูนย์ศูนย์มาศูนย์ แม่นอีกแล้วครับ งวดที่ยี่สิบเอ็ดเลขเด่น เคลียร์ล่างเจ็ด สามสี่ หวยออก สามสอง มาสามนะครับ งวดที่ยี่สิบสอง เลขเด่นเคลียร์ล่างเจ็ด สาม สี่ เลขที่ออก จะต้องมีเจ็ด สามสี่นะครับ จับคู่กับตัวไหน อย่างเราทำมาแล้วสิบห้าชุดนะครับสิบห้าชุด หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้า สามสองสามเจ็ดสามแปด สี่สองสี่เจ็ดสี่เก้าหกสี่ หกเจ็ดหกเก้า เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เรามาตัดด้วยเลขเคลียร์เมื่อกี้นะครับ เลขเคลียร์เมื่อกี้ เหลือเก้าชุดนะครับ เลขเคลียร์ตัวนี้เจ็ดสามสี่ เอามาดึง ก็จะได้ เลขเด่นออกมานะครับหนึ่งสี่ สามสองสามแปด สี่สองสี่เก้า หกสี่หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ทั้งหมดเก้าชุดนะครับ เอามาฝากสำหรับทุกคนสำหรับสมาชิก ที่หลุดจากห้อง วี ไอ พี สำหรับคนที่ไม่มีเงิน สำหรับคนที่มีเงิน แต่ไม่อยากสมัครเพราะติดนิสัยขี้เหนียว เสียงปืนฝืด ไม่อยากจะชัก ว่ากันไปนะครับ ก็เอามาฝากกันแล้วครับ หนึ่งสี่สามสองสามแปดสี่สองสี่เก้า หกสี่หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะครับ ถูกใจหรือไม่ ดูกันแล้วนะครับ เลขเคลียร์นี้ก็ ยังไม่หลุดนะครับ เจ็ด สามสี่ เจ็ด สามสี่ ตัดมาแล้วจากสิบห้าชุด สิบห้าชุดนี้ นะครับ ตัดเมื่อกี้เลข ถ้าเกิดเลขเคลียร์ไม่หลุดนะครับ ก็จะเหลือเก้าชุดนี่ หนึ่งสี่สามสองสามแปด สี่สองสี่เก้า หกสี่หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินมีทอง ร่ำรวยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เด่น นี่ครับ หนึ่งสี่สามสองสามแปด สี่สองสี่เก้าหกสี่หกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ เดี๋ยวพอไปตัดเป็นคลิปสั้นนะพวกนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวล้นจออีก เพราะฉะนั้น เลขเด่นหนึ่งสี่สามสองสามแปด สี่สองสี่เก้าหกสี่หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า เลขล่างนะครับตัดเหลือเก้าชุด ตัดเหลือเก้าชุดนะครับเลขล่างนี่ ใครมีเลขเด่นอีกก็เอามาดึงได้นะครับดึง ให้เหลือชุดเดียวถ้าอยากดูชุดเดียวที่อาจารย์ฟันธง สำหรับ สมาชิกนะครับ ไปสมัครเป็นสมาชิกอุดหนุนกันได้ครับ ใต้คลิปวิดีโอที่คำว่าสมัครนะครับ หรือจะสมัครรายปี ก็แอดไลน์ไปได้นะครับ ชุดเดียวครับชุดเดียว ครับเลขล่างเท่านี้นะครับ หนึ่งสี่สามสองสามแปดสี่สองสี่เก้าหกสี่หกเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าโอเคครับ